นี่หนูไปแต่งหน้านะคะ เริ่มจากไม่เส้นก่อนนะคะ นี่เลย โอ้โหสวยนะคะ เมื่อขาวเหมือนเสียงปลูกเลยมาต้องเกลี่ยให้ทั่วค่ะ มา ทำไมคิ้วมันไม่ดำอ่ะ ผิดพลาดนิดนิดนึงนะคะเพื่อนๆ มีอาโคล่าค่ะ ก่อนไปชมคลิปนี้กัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้หนูมีอาโคล่าด้วยนะคะนะคะ ไปเลยค่ะเลย นะคะ สวัสดีค่ะพบกับมีอาโคล่านะคะ นี่หนูไปแต่งหน้านะคะไปเลยเลยค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะทุกคนรู้ไหมพวกหนูจะแต่งหน้าและสีแล้วนะคะรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
อ้าว สีแดงนั่นเองค่ะไปชมกันเลยนะคะเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากวิเชนก่อนนะคะ นี่เลย โอ้โหสวยนะคะ ลืมเปิดไฟค่ะ เดี๋ยวช่วยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแห้งนะคะ โอ้มันเปียกค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ ลงลงพื้นนะคะ เมื่อขาวเหมือนเสียงปลูกเลยมา นี่สวยนะคะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้หน่อย สวยแล้วนะคะ ไปใส่คอนซีลเลอร์หน่อย โอเค ตาสองข้าง ไฮไลท์หน้าหน่อยนะคะ อีกนะคะ ตรงนี้ข้างนี้ ด้าน อีกอันนี้ ต้องเกลี่ยให้ทั่วค่ะ ไปปัดแป้งนิดนึงนะคะ ไปเขียนเขียวนะคะ
แบบนี้
คิ้วเหรอ เขียนเสร็จแล้วใช้แปรงนะคะเขียนที่ที่หัวคิ้วนะคะให้ฟุ้งๆนะคะ
อ่า อ่า
แล้วก็ใช้มัสคาร่าที่หัวคิ้วนิดนึงนะคะ
อ่า
มา ทำไม คิ้วมันไม่ดำอ่ะ ผิดพลาดนิดนิดนึงนะคะเพื่อนๆ จะไปทาตาค่ะทีนี้เราจะติทาตาหลายสีนะคะ เดี๋ยว ต่อไปสีส้มค่ะตรงกลาง ต่อไปสีเหลืองนะคะเพื่อนๆหางตาค่ะ ทีนี้ใส่แปรงให้ทั่วนะคะ ต่อไปเราจะคิดว่าที่ที่ที่ใต้ตาสีขาวกันนะคะ มาลงอันนี้เลยหางตากันค่ะ อันนี้สีม่วงนะคะ เหมือนปลาหมึกเหรอ มันนับเลย เหลือเลย
ไหม
มาค่ะอันนี้ไม่สวย
แล้วหนูทาใหญ่เกินไปนี่
ไปขีดขีดขีดเขียนทับข้างบนนะคะโอ้โหสีเขียวสวยเลยเต็มเปียกเลยอ่ะแวววาวอ่ะ
เอออ่ะ
เอาอีกข้างหนึ่งค่ะ ปัดมัคคาร่าค่ะ
เอามาคาร่าสีอะไรดีคะ
สีชมพู
มาคาร่าสีชมพู
มัคคาร่าสีชมพูสวย
อ่ะ
กว่า นี่เหรอ
อ่าปัดไปยะ
อุ้ยสวยอ่ะ อุ้ยสวยอ่ะ เฮแล้วได้นิดนึงนิดนึงนะคะ ต่อไปสีขาวค่ะนี่ต่อไปให้แล้วข้างบนค่ะดั้ง ให้แวบๆนิดนึงนะคะ ทำไมเป็นทองเนี่ย ทองทองทอง ต่อไปปัดแก้มค่ะ เอาสีส้ม ไม่เขียนหนูเอาสีนี้
อ๋ออ๋อ เพื่อนไง
จะไปทาลิปค่ะ เออไม่ไม่เอาสีนี้ก็ได้
สีหน้าหนาว
อืม เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวหนูทำผม นะคะ กันนะคะ ไปก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้หนูมีอาโคอาล่าด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย